ต้องบอกว่าโด่งดังเป็นพลุแตกครับ ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักแล้วก็คุ้นชื่อคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีกานต์ ทศนนะครับ เจ้าของเพลงดังคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยยอดวิวใน YouTube โอ้โห หกสิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยครับ และแม้แต่จะมีชื่อเสียงโด่งดังครับ แต่ว่ากานต์เนี่ยยังคงน่ารักแล้วเป็นกันเองกับทุกคนนะครับ คอยช่วยเหลือสังคมอยู่เรื่อยๆครับ ก็มีข่าวทั้งออกสื่อแล้วก็ไม่ออกสื่อนะครับ แต่ก็ไม่วายที่จะมีคนมาว่าว่าการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยคือการสร้างภาพครับ งานนี้กานต์ก็เลยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำคลิปช่วยเหลือคน มักจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมา สร้างภาพยังดีกว่าไม่มีภาพให้สร้าง ถ้าการสร้างภาพของผมเนี่ยทำให้หลายชีวิตได้มีข้าวกิน ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ผมก็อยากจะสร้างภาพต่อไปครับ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็แนะนำให้ทำดีต่อไปครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ